สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง IceBank Diary ครับวันนี้เป็นวันเกิดแม่เอ๋นะครับเรียกว่าเป็นวันแห่งความสุขนะครับดูว่าหนึ่งวันที่เป็นวันเกิดของแม่เอ๋เนี่ยเราไปทำอะไรกันบ้างนะครับตามไปกันครับไป นี่ครับชมหน้าของเจ้าของวันเกิดของเรานะฮะ
รอบกี่ขวบคะคุณยาย
ก็ ห้าสิบกว่าๆหน่อย
อ่า
แม่เขานึกไงไม่รู้ บอกเปิดบอกให้ดูหน่อยเผื่อพ่อมีคงมีของสำคัญอะไรก็ค้นไปค้นมาเฮ้ยของน้ำตาลมาว่ะสองแสนสองแสนคิดดูมอไซค์ยังไว้อะ
ครับ เจอแล้วบุคคลคนแรกนะฮะอ้าวเดินหนีอีก
เอาเริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลย อันนี้ถืออะไรไปไหนครับคุณ
อ่าไปถวายสังฆทานครับวันเกิดแม่แล้วก็ย้อนหลังให้ผมด้วย
อ่าวันเกิดเอ๊วันที่เท่าไหร่
เอ็ดพฤษภา
สองไม้สองมือ นี่เราขับรถไปกี่คันโค้ก รถไปสองคัน นี่ครับชมหน้าของเจ้าของวันเกิดของเรานะฮะ Happy Birthday นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ไอ้ข้างหลังด้วยเหรอเฮ้ยตัวแข็งนะคน มานี่เร็ว มานี่สวัสดีครับก่อนเร็วนี่ลูกสาวกำนัน มีฉลอมมาด้วยแล้วดูการแต่งตัวของเขานะเหมือนแบบงานบุญต่างจังหวัด
เข้าวัดอะค่ะก็ต้องแต่งตัวให้มันสมกับวัดไม่ใช่ว่าเอออันนี้แต่งตัวไปทะเลป่ะคะขอดู
ใช่ครับผมก็เนี่ยถ้ามีห่วงยางก็กระโดดลงน้ำได้เลย หลานชายนะฮะ
ครับผม
โอ้โหผมยาวแล้วอ่ะผมยาวมากเลยวิก วิกเหรออ่ะดึงได้ใช่ไหมเฮ้ยยังไม่ได้ดึง
ครบรอบกี่ขวบคะคุณยาย
ก็ ห้าสิบกว่าๆหน่อย
อ่า เผื่อใครจะไปแทงหวยไหมอีกแล้ว เดี๋ยวไปเข้าไปทำบุญกันไป
ค่ะไปค่ะไปด้วยกันค่ะ
อันนี้ลูกหลงปะคะ
ลูกหลงครับหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าผมมีลูกชาย เด็กชายนะคุณ
สวัสดีครับยังอุ้ยอุ้ยสนใจอย่าง
ได้ยินเสียงกิ้งกิ้ง ทำบุญกับย่ากัน
อ๋อโอเคพี่นิลานำคุณยายเลยค่ะ
เราพร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี้
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานา
Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay. From the moment that we met.
ลาจูงมือพี่คุณด้วย เอ้ย จูดไปเลยวิ่งจูดไป
เดี๋ยวก่อนนะขอ
ทำใจก่อน
ร้อนมากร้อนร้อน
เดี๋ยววิ่งหนึ่งสองสามไป
We watched the sun as it slowly crept from the horizon to the place we met.
ครอบครัวนะคะพี่นักคุณ นะโคกพี่กัปตันนะแกอุ้ยตายแล้วนี่ล่ะ แบงค์ใครถ่ายให้เอ๊ะ นั่งรออะไรอ่ะ
อีแม่ยิ้มได้ปะ
ยิ้มได้เลยยิ้มเลย นี่ รูปแรกของพ่อแบงค์กับคุณยายนะคะปกติพ่อแบงค์จะเป็นตากล้องทุกทริปทุกที่ที่ไป
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เอ็นดูนะคุณและที่อวยพรวันเกิดให้แม่ขอบคุณนะครับขอบคุณค่ะ
อ่านะคุณหนูแม่แข็งแรงครับขอให้คุณย่าอยู่กับนักคุณไปนานๆนะคุณสัญญาว่านะคุณจะอยู่กับคุณย่าจนวันตาย
โอเค
ทำอะไรครับแม่
ทำชาบู ให้ลูกๆกินแล้วก็ ให้สามีกินด้วยเพราะเขาอยากกิน
เออเขาบอกว่าอยากกินนะหมูกระทะกับชาบู
เขาอยากชาบูเขาอยากกินชาบู อันนี้น้ำดำ น้ำใสหั่น
โอ้ไม่ธรรมดาเหมือนร้านเลยอ่ะ มีสูตรไหมแม่มีสูตร
สูตรตามใจฉัน
ใส่อะไรบ้าง
อยากใส่อะไรก็
น้ำดำอย่างน้ำดำเราใส่อะไรบ้าง
ก็ใส่ต้นหอมญี่ปุ่น ใส่มิริน
ใส่มิริน
ใส่โชยุใส่น้ำตาลกรวดนิดหน่อยให้น้ำมันกลมกล่อมแล้วเราก็ชิมรสเอาเป็นอาหารที่
กินกันทุกวันอยู่แล้วนะแม่นะแบบคนญี่ปุ่นอย่างเรา
สามีชอบมาก
อ่าซุปดำนะเดี๋ยวรอดูว่าตอนเสร็จหน้าตาเป็นยังไง
ใช่หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะ
เขามีเพจแม่บ้านอะไรนะเธอ
แม่บ้านมีหนวดเนี่ย
ไม่ใช่แม่บ้านเกาหลี
อันนี้แม่บ้านญี่ปุ่น
หนึ่งเมนูที่เป็นของโปรดของเขา
ใช่ตอนที่เขาอยู่โรงพยาบาลเขาบอกแม่
เขาบอกเราอยู่ว่าเขาอยากกินชาบู
เออเกิดแม่แม่ก็เลยจะแบ่งหม้อให้คุณพ่อกินชาบูด้วยเหมือนกัน
เป็นของเอ่ยนะ
ไอ้กินน้ำดำไม่เป็นอ่ะแบงค์มาที่ไหนกิน
โหยอร่อยแล้วที่ขนาดต้มแป๊บเดียว อร่อยกว่าร้านทำอีกอ่ะไม่ต้องไปร้านแล้ว
I got burning feet from hot asphalt. A voice within me tells me don't go home. So I run until my feet give
อ่ะฮะมาถึงน้องชายหนึ่งคนที่ไม่ค่อยได้เปิดตัวเท่าไหร่นะครับผมถือว่าเป็นคนที่หลายๆคนบอกว่าหน้าเหมือนพ่อที่สุด
เหมือนยันฟัน
เหมือนนะ
ไม่เหมือน
โคตรเหมือนเลย เดี๋ยวหารูปพ่อที่คล้ายๆมาขึ้นให้ตรงนี้
พูดถึงหน้าใช่
ไม่จะไปถึงฟันอ่ะไม่เหมือน
เหมือนฟันไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือนเฮ้ยเหยิน
ผมไม่เหยิน
เนี่ย
แล้วมึงว่าพ่อฟันเหยินเหรอ
ใช่โห แลบมาแล้วขนาดนั้นขอให้แม่ ความสุขมีอยู่แล้วแหละเอาให้แม่สภาพจิตใจแม่ดีขึ้นดีกว่าแค่นั้นพอแล้ว
อืม
แค่นี้แหละพี่ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน
ก็ขอให้แม่มีความสุขสุขภาพร่างกาย แข็งแรง
ไปเลยเฟซบุ๊กเลย
แข็งแรงแล้วก็
อวยพรเป็นอะไรนะ
เป็น เฟซบุ๊ก เลย
ทำไมอ่ะ
แล้วก็เห็นว่ามีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เอาอย่างอื่นกันบ้างวะ
อ่ะมึงพูดไปดิเป็นงานเป็นการ
พูดไปแล้ว
ยังไง
พูดเป็นทางการเหรอพูดเป็นทางการนครปฐม
ขอแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจทำดีขึ้นแล้วก็มีลูกมีหลานจะอยู่ข้างๆเสมอครับ
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ก็เป็นรูปนะคะที่แฟนคลับพ่อส่งมาให้
ให้แม่แกะได้ไหมอ่ะอยากให้แม่แกะ
ไอ้แกะเอง
เนี่ยเป็นคนติดดินนะนั่งกับพื้นใส่กางเกงสีขาว
ซักเองด้วยนะกางเกง
ได้ข่าวว่าเก่งอังกฤษอะเรา
เก่งอังกฤษ
อย่างสีเหลือง
yellow
ดีก็เก่ง
อ้าวไม่มีอะไรเลยเหรอจบแค่นี้เหรอ
จริงๆแล้วอ่ะมีคนแบบอยากส่งภาพมาให้พ่อเยอะมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ไอบอกเขาว่าไม่ต้องส่งเพราะว่าอยากให้เขาวาดแล้วให้เขาเก็บไว้แบบบ้านเราอ่ะรูปพ่อเต็มไปหมดเลยแกะออกมาก่อนอันนี้เป็นภาพสีไอแกะไอแกะหน่อยเขาปลูกไม้มาให้เลยเพ้นมือเลยนี่อันนี้อันนี้เป็นภาพสี
อันนี้สวยนะ
อันนี้สวย
ไอ้ถือก่อน
อันนี้เท่ดีว่ะ
เนาะ
สวยนะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นภาพขาวดำ
เอารูปนี้ไปสักไป
เอาอีกแล้วเหรอเอ๊เอ๊ใส่อีกแล้วแม่
อันเป็นเรื่องเลย
ขอบคุณนะคะที่วาดรูปคุณพ่อมาให้พวกเราค่ะ
วาดเลยเหรอนี่วาดเลยเหรอ
เขาวาด
เจ๋งมากสวยมากทั้งสองอัน
สวยมากสวยมาก
นี่ทำไงใส่กรอบเหรอ
ใส่กรอบวันนี้นะคะพาแม่ไปทำบุญแต่เช้า แล้วก็ไปซื้อของมาทำกับข้าวกินกันในครอบครัวเล็กๆของเรา ก็ให้วันเด็กคุณแม่ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆและลูกหลานที่มีทั้งหมดเนี้ยก็จะอยู่ดูแลแม่กันทั้งบ้านอยู่แล้วนะคะ
นี่ใครปล่อยคิวเด็กคนนั้นมา
ปู
อ่ะโชว์หน่อยใครอ่ะใครอ่ะ เอ้ไปดีกว่า
อ่าก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง IceBank Diary ด้วยนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ สปอนเซอร์เข้าได้แล้วนะ ต้องเลี้ยงแม่แล้วนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยตรงตาแบบที่ว่าโหดมากเลย
แต่เขาวาดเหมือนนะ
ดูผ่านรอบแรกปุ๊บ
ฟันฟันข้างหน้าเหมือนฟันพ่อมาก
มันเหมือน
เกือบเหมือนพี่
เกือบอ่ะ
เกือบ
เหมือนนะ
แต่มองมาไกลๆก็เหมือนเลย
แล้วใครเป็นคนเจอ
เอ๊ไม่เจอหรอกแม่เขานึกไงรู้บอกเอ๊เปิดใจบอกพ่อให้ดูหน่อยดิว่าเผื่อมีอะไร เอ๊ก็ค้นไปค้นมาเฮ้ยของน้ำตาลมาว่ะสองแสนสองแสนดูมอไซค์ยังไว้อ่ะสองแสน
ไว้ที่มอไซค์เลยเหรอ
ใต้เบาะมอไซค์
ใต้เบาะเฉยๆเลย
เออเอ๊ยังงงเลยบอกแม่แม่เจอว่ะแบบตกใจอ่ะแบบโอ้โห
ถ้าในมอเตอร์ไซค์มีอย่างนี้แล้วจักรยานต้องมีแน่นอนเลยเนี่ย
เสียงพ่อเหรอไหนพาพาไปดูได้ป่ะให้ไปดูมอไซค์เฉยๆไม่ต้องเปิดในบ้านมีกี่คัน
มี X Max สามคัน
อ่า
อันนี้รถรถพี่ชาย
อ่าร
ถผม
อ่า
อันนี้รถคุณพ่อ
อ่า
ผมพาอยู่รถแกนี่ไม่มีเลอะไม่ค่อยจะขับสตาร์ทอย่างเดียว
อ่า แล้วทำไมคิดไงถึงเปิดเอา
แม่แม่เขานึกไงไม่รู้ บอกเปิดบอกพ่อให้ดูหน่อยเผื่อพ่อมีคงมีของสำคัญอะไรเอ๊ะก็เปิดไปเจอสองแสนอันนี้จริงๆไม่มุกไม่อะไรด้วย ไม่กี่วันที่ผ่านมา
ที่เขาว่ากันว่าซ่อนเงินไว้คือซ่อนไว้ดื้อๆอย่างนี้เลย
ของจริง
เฮ้ยเปิดผ้าให้ดูสิว่าหน้าตารถเขาเป็นยังไงเผื่อคนอยากเห็น เวลาขับไปทำงานก็คันนี้เนาะ
ถ้าที่ไหนรู้ว่ารถติดอะ มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวแต่งใส่ช่องใส่โช้คใส่ปั๊ม
เดี๋ยวนะไอ้แล้วไอ้บ่อนี่คือเปิดขึ้นมาแล้วเจอเงินอยู่ในนี้เลยใช่ไหม
อยู่ใต้นี้เลย โหดมากถึงว่ายืมขับรถหน่อยไม่ให้ขับเลยไม่แปลกใจ
ไม่ได้ห่วงรถเหรอ
ไม่ได้ห่วงเอ๊ะว่าทำไมห่วงรถจังวะรถแค่รถยืมขับไปได้วะอ๋อแต่จนตอนนี้เราเข้าใจแล้วเออทำไมพ่อไม่ให้ขับรถ
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้พวกเรา สาม คน Subscribe ช่อง IceBank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย เวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทางช่องทาง Facebook นะครับ อย่าลืมกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ